เอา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 เลย โชว์หน่อย โชว์หน่อย โชว์หน่อยครับ อ่า ป่า
เอาแกงป่าหมูสับได้ไหมคะ แกงป่าหมูสับ
นี่ ช่วงเราคอยอาหารนะคะ เราก็มาเอ่อชมบรรยากาศด้วยกันนะคะ ที่ร้านข้าวต้มคนสุพรรณค่ะ ก็อยู่บริเวณแถวๆใกล้ๆกับ คุณครู อยู่ในระหว่างสวนแตงกับอู่ทองนะคะ บรรยากาศดีมากเลยเนี่ย เขาจะเปิดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง เอ่อ ยี่สิบสองนาฬิกา ตอนนี้คุณครูก็เสร็จภารกิจแล้วนะคะ จากการปลูกต้นไม้ ก็คือต้นล่ำซำกับการย้าย <laughs> บรรยากาศให้มันสวยงามมากขึ้น แต่ตอนนี้เราก็เสร็จเป็นบางส่วนก็เลยถือโอกาสมาทานอาหาร เช้า กึ่งเที่ยงกันนะคะ ที่ร้านข้าวต้มคนสุพรรณค่ะ อาหารมาแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะไปทานอาหารสั่งไว้แล้วนะคะ นี่ อันนี้ก็ เป็น กบทอดกระเทียมน่าทาน นี่เราก็จะมาลองผัดเผ็ดปลาไหลอีกร้านหนึ่ง อันนี้ก็ร้าน ข้าวต้มคนสุพรรณอีกแล้วผัดเผ็ดปลาไหลจ้า ผัดเผ็ดปลาไหล ร้าน ข้าวต้มคนสุพรรณจ้ะ นี่ เผ็ดปลาไหล ชื่อร้านข้าวต้มคนสุพรรณแต่เราสั่งแกงป่าหมูสับจ้า นี่ โอ้โห สีสันเป็นไง กลิ่นมานี่ก็ฉุยเลยนะคะเนี่ย มาทานกับข้าวร้อนๆด้วยกันนะจ๊ะ นี่ค่ะ ข้าวร้อนๆแกงป่าหมูสับ สมุนไพรเขาเยอะดิ
โอ้น้ำยำบอกให้มาแบบ
อืม
สะใจมากเลย
อืม อืม
ยำปลาดุกฟู
อืม ยำปลาดุกฟู ยำปลาดุกฟู อาหารที่เราสั่งมาค่อนข้างเยอะนะคะ ตอนนี้เราก็อิ่มแล้วค่ะ ว่าไงลูก น้องมารวย น้องมาดี เป็นไงคะ ดูท่าทางอารมณ์ไม่ค่อยดีเลยใช่ไหมเนี่ย ฮะ ฮะ ให้อยู่บ้านเฝ้าบ้านเป็นยังไงลูก ไม่พอใจ ไม่พอใจ เนี่ยดูสิ งอน งอนละ งอนละ ไม่ยอมต้อนรับเลย ปกติจะต้องไปคอยที่ประตูขาเข้านะคะ นี่ตอนนี้เขาไม่สนใจกันเลยเนี่ย เห็น อารมณ์ดียังลูก หืม น้องมาดี อารมณ์ดียัง ฮะ สงสัยจะเริ่มอารมณ์ดีแล้วค่ะ นี่ เห็นไหมคะ นี่ อาการของน้องมาดีกับมารวย เขางอนค่ะ เขางอน น้องมาดีมารวย งอนเหรอคะ งอนเหรอคะ เออ ไม่ยอมทักทายเลยอ่ะ ดูสิ ดูสิ หืม ไม่ยอม ท้องมาดีป่องเลยเห็นไหม เห็นไหม นี่ ถูกโกน อัลตราซาวด์เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ เนี่ย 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 ถูกโกนหน้าท้อง อือหือ เป็นปกติแล้วค่ะ อีกหกเดือนเจอกันใหม่นะคะ ที่โรงพยาบาลสัตว์ บางเขนนะคะ อ้าว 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 เอา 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 เอาเลย โชว์หน่อย โชว์หน่อย โชว์หน่อยครับ อ่า เป็นไงคะ น้องมาดีมารวย อารมณ์ของเธอนี่มีหลายอารมณ์เหลือเกินนะ เดี๋ยวก็งอน เดี๋ยวก็โกรธ เดี๋ยวก็โมโห และตอนนี้ก็มารักกัน โอ้โห น้องมาดี น้องมารวย ค่ะ ตอนนี้คุณครูก็จะขอปิดคลิปในการพาเพื่อนๆไปทานอาหาร แล้วก็มาเจออารมณ์ของน้องมาดีมารวยเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดถูกใจคุณครูด้วย เราจะเจอกันในคลิปหน้า ดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ